ตั้งแต่เปิดร้านใหม่เดือน 5 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ 5 อันดับพระที่ได้มีโอกาสเช่าบ่อยที่สุด อันดับที่ 1 เลยเนี่ยพูดได้เลยนะครับ โสธรกรมตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อสามกษัตริย์ จนกระทั่งเนื้อทองคำผมได้เช่าเป็นหลัก 10 องค์แล้วนะครับ อันดับที่2นะครับขอยกให้อันนี้เหมือนกันเจอบ่อย 25 ศตวรรษ เนื้อดิน เนื้อชินตะกั่ว เนื้อปากก้า ถึงแม้เป็นพระย่อยๆ หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่าเรื่อยๆ อันดับที่ 3 หลวงพ่อแดง แต่ถามว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นแรก อาจจะเป็นรุ่น 4 รุ่นพระป่า รุ่นพ่อครัวอะไรอย่างเงี้ยรุ่น 2 รุ่นแรกมีบ้าง แต่รุ่นย่อยๆของพ่อแดงคุกเข่าได้เจอบ่อยจริงๆ ส่วนอันดับที่4เนี่ยมีบางอาทิตย์ได้เช่าทุกวันเลย แต่เป็นเรื่องที่แปลกนะ หลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ทั้งเหรียญเสมา เหรียญโปก8รอบ เหรียญห่วงเชื่อม เหรียญพระอื่นผงพายกุมารพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ที่ร้านเนี่ยได้เช่ามาหมดแล้วนะครับ ส่วนอันดับที่5เนี่ย อันนี้ก็เบียดกับปุทิมมาเลย หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีทั้งรุ่นย่อยรุ่นหลักนะครับ รุ่นหลักพันก็ได้เช่าบ่อย รุ่นหลักหมื่นก็บ่อยมากๆ รุ่นหลักแสนก็ได้บ่อย อย่างจัมโบ้2เนี่ยได้บ่อยจริงๆ บางอาทิตย์นี่ได้ 3-4 องค์ก็มีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับผม ปกติอยู่ที่พันทิพย์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เช่าบ่อย แต่ว่าตั้งแต่เปิดร้านเนี่ย5อันดับที่จัดมาให้เนี่ยก็คือได้เช่าบ่อยที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยนะครับ ท่านใดที่มีพระเครื่องใน5อันดับนี้หรือพระอื่นก็สามารถแบ่งปันผมได้ตามช่องทางติดต่อตามที่ขึ้นอยู่นั่นเลยครับ